ดู มาจากไหนมาจากไหน ให้กินสองรอบแล้วติดใจติดใจแล้วก็มาขอกินทุกวันตอนนี้มานั่งเฝ้านั่งรออยู่ตรงเนี้ย หนูเป็นใครหนูมาจากไหนหนูมาจากไหนอ่ะ ไปสิมา เร็ว กิน หนูมาจากไหนเพื่อนก็ไม่มีคู่ก็ไม่มี มาตัวเดียว ตากลมๆลำๆเนี่ยมาตัวเดียวอ่ะ มานั่งรอกิน ทุกเช้าทุกเช้ามาคนเดียวมาตัวเดียว ผัดหลงเพื่อนมาจากไหนแฟนก็ไม่มี คู่ก็ไม่มี นะ ลุงก็ไม่กลัว ให้ลุงให้กินสองรอบติดใจติดใจลุง แล้วก็มานั่งรอทุกวันทุกวัน วันไหนไม่ให้กินก็มันทำมันหน้าครับหน้างองอใส่ หน้างองอใส่ ใช่ไหม ทำหน้างองอใส่แล้วก็ทำเป็นหัวพล่อมพล่อพล่อมพล่อตรงหลังคา พยายามส่องดูลุง ทำงาน เอ๊ะหนูมาจากไหนหนูมาจากไหนเพื่อนก็ไม่มีคู่ก็ไม่มี ตัวนี้เป็นตัวเมียครับตัวเมีย นกแก้วป่า ของออสเตรเลียพันธุ์คิงครับตัวเมีย ตัวผู้จะเป็นสีแดงๆแต่เป็นคู่คู่กัน แก้วนี้ไม่มีคู่เลยไม่มีใครชอบเลย นั่งเฝ้าลุงทุกวันทุกวันตรงนั้นตรงระเบียงนะ รอกิน ให้กินต้องยืนเฝ้า ไม่ยืนเฝ้าแล้วก็นกใหญ่มาแย่งเขาก็ไม่ได้กิน นี่ ตอนนี้พรุ่งนี้ลุงก็จะไปไร่แล้วจะไปอยู่7 วันแล้วใครจะมาเลี้ยงพวกเจ้าทีนี้ฮะ หากินกันเองนะหากินกันเอง ไม่มีคนให้กินแล้วทีนี้ อีก2 เดือนลุงก็ย้ายไปอยู่ที่ไร่แล้วอยู่ถาวรแล้วคนใหม่มาอยู่แทนแล้วคนใหม่เขาจะเลี้ยงพวกเจ้าไหมเนี่ย คนใหม่จะเลี้ยงพวกเจ้าไหมฮะ หวังว่าคนใหม่ชอบนกเนาะ ถ้าไม่ชอบนกก็คงอดกันนะทีนี้พวกเจ้า ลุงไปที่ไร่ก็มีนก อีกรออยู่ตรง พันนี้ไปไหนก็เจอแต่พันนี้ เพราะว่าเขา พัวพันกับผู้คนไปไหนก็ต้อง ผู้คนให้กินแล้วก็ติดผู้คนอยู่ที่นั่นก็ตามรอกินที่นั่นก็มี หลายคู่ครับ รอลุงอยู่ที่นั่น หลายคู่ ทำตาปิบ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 ใส่ ทำตาปิบปิบใส่เหรอ คู่ก็ไม่มีเพื่อนก็ไม่มีไม่คนเดียวทุกวันทุกวัน ใช่ไหม รอลุงทุกวันทุกวันตรงนี้ เพื่อนไปไหน บรรยากาศสวนหลังบ้านครับ สวนหลังบ้าน นกน้อยไร้คู่ ไม่มีคู่เลย ไร้คู่ แต่ลุงก็จะไปย้ายต้นไม้ต่อก่อน เดี๋ยวจะเอาไปให้กินข้างล่างครับ ตรงระเบียงนี้พยายามจะไม่ให้กิน กินกันแล้วจะมาติดกัน ติดนิสัยกัน จะมาจับกันเต็มทีนี้ นกใหญ่นกเล็กครับ ไม่ชอบเลยว่าตรงนี้เป็นที่ไม่ให้ เลิกให้กินนานแล้ว ตรงระเบียงนี้ สงสัยคงเป็นยังโตไม่เต็มที่ ยังดูยังเด็กๆ อยู่เนี่ย เด็กๆ อยู่ ตัวเมียด้วย ไป เจอกันคลิปหน้านะครับผม ไป สวัสดีครับผม